การขยายตัวของเมืองอย่างไร้ทิศทาง ที่เราเรียกว่า Urban Sprawl ก็คือการขยายพื้นที่เมืองออกไปสู่เขตชานเมืองอย่างไม่เป็นระเบียบ มีลักษณะการใช้ประโยชน์ที่ดินที่มีความหนาแน่นต่ำ มีการแบ่งการใช้ประโยชน์ที่ดินแบบแยกส่วนเฉพาะเจาะจง แล้วก็พึ่งพารถยนต์ส่วนบุคคลค่อนข้างสูง ความหมายของการขยายตัวเมืองก็จะแตกต่างไปตามมุมมองของนักวิชาการ นักวางผัง และก็นักสิ่งแวดล้อม บางส่วนก็อาจจะมองว่าเป็นปัญหา ในขณะที่บางส่วนก็อาจจะมองเห็นเป็นโอกาสในการพัฒนาเศรษฐกิจและการอยู่อาศัย ปรากฏการณ์ขยายตัวของเมืองอย่างไร้ทิศทางเนี่ยไม่ใช่ปรากฏการณ์ใหม่ แต่เริ่มตั้งแต่ยุคปฏิวัติอุตสาหกรรมในศตวรรษที่ สิบเก้า โดยการพัฒนาระบบขนส่งมวลชน ทั้งรถไฟและรถรางทำให้ผู้คนสามารถอาศัยอยู่นอกเขตศูนย์กลางเมืองได้มากขึ้น คำว่า Urban Sprawl ปรากฏครั้งแรกในเอกสารทางวิชาการและสื่อมวลชนในศตวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ ในสหรัฐอเมริกา ซึ่งเป็นช่วงที่เกิดการขยายตัวของเมืองอย่างรวดเร็วภายหลังสงครามโลกครั้งที่สอง สาเหตุมาจากการเติบโตทางเศรษฐกิจ การพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน ทางหลวงระหว่างรัฐ และนโยบายสนับสนุนการเป็นเจ้าของบ้านที่ส่งเสริมให้ผู้คนย้ายออกจากศูนย์กลางเมืองไปตั้งถิ่นฐานในเขตชาน การขยายตัวของเมืองไม่ได้จำกัดอยู่ในประเทศใดประเทศหนึ่งนะครับ แต่เกิดขึ้นในหลายภูมิภาคทั่วโลก โดยมีลักษณะและความแตกต่างกันไปตามบริบททางเศรษฐกิจ สังคมและวัฒนธรรมของแต่ละประเทศ ในสหรัฐอเมริกาการขยายตัวของเมืองมักเกี่ยวข้องกับการพึ่งพารถยนต์ส่วนบุคคล การพัฒนาชานเมืองที่มีความหนาแน่นต่ำ มีการกระจัดกระจายตัวของพื้นที่อยู่อาศัยและศูนย์กลางทางเศรษฐกิจอย่างกว้างขวาง ในยุโรปการขยายตัวของเมืองถูกควบคุมด้วยนโยบายที่เข้มงวด เช่นการกำหนด Green Belt ในอังกฤษมีการพัฒนาแบบ Compact City ในเนเธอร์แลนด์ ซึ่งเน้นการใช้ที่ดินอย่างมีประสิทธิภาพ ในเอเชีย จีนและอินเดีย มีการขยายตัวของเมืองอย่างรวดเร็วเพื่อตอบสนองการเติบโตของประชากรและเศรษฐกิจในแอฟริกามีการขยายตัวของเมืองขึ้นอย่างไม่เป็นระเบียบ เนื่องจากขาดการวางแผนเมืองอย่างมีประสิทธิภาพ ส่งผลให้เกิดปัญหาการจัดการทรัพยากร น้ำสะอาด และการบริการสาธารณะที่ไม่เพียงพอในแหล่งเมืองใหญ่ ปัจจัยที่กระตุ้นการขยายตัวของเมืองก็อาจจะมีหลายประการ อย่างเช่นการเติบโตของจำนวนประชากรที่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง อัตราการเกิด การย้ายถิ่นฐานจากพื้นที่ชนบทเข้าสู่เมือง การขยายตัวของเศรษฐกิจที่ดึงดูดแรงงานเข้ามาในเมือง นอกจากนี้ยังรวมถึงการที่ประชาชนมีอายุขัยที่สูงขึ้น ทำให้จำนวนประชากรเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว ส่งผลให้มีความต้องการพื้นที่อยู่อาศัยและพื้นที่บริการสาธารณะเพิ่มขึ้น ความต้องการทางเศรษฐกิจก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่ง เช่นในกรณีที่การเติบโตของภาคอุตสาหกรรมและการลงทุนจากต่างประเทศได้กระตุ้นให้เกิดการขยายตัวของเมืองออกไปสู่พื้นที่รอบนอก เพื่อตอบสนองต่อความต้องการพื้นที่สำหรับโรงงานอุตสาหกรรม สำนักงานทางธุรกิจ นโยบายวางแผนการพัฒนาของรัฐก็มีบทบาทสำคัญในการส่งเสริมการขยายตัวของเมือง อย่างเช่น การพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานรถไฟฟ้า การขยายตัวของพื้นที่อยู่อาศัยไปยังเขตชานเมืองอย่างนนทบุรีและปทุมธานีเพื่อตอบสนองต่อความต้องการด้านที่อยู่อาศัยของประชากรที่เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว รวมถึง รูปแบบการใช้ชีวิตของประชาชนที่เปลี่ยนแปลงไป เช่น ความนิยมในการอยู่อาศัยบ้านเดี่ยวที่มีพื้นที่กว้างขวางมากกว่าการอยู่อาศัยในคอนโดมิเนียมในเขตเมือง ผู้คนบางส่วนเลือกที่จะย้ายไปอยู่อาศัยในเขตชานเมืองที่เงียบสงบเพื่อลดความแออัด นอกจากนี้โครงสร้างพื้นฐานใหม่ เช่น ถนน ระบบขนส่งสาธารณะ และสาธารณูปโภคต่างๆ ก็ทำให้เกิดการเข้าถึงพื้นที่ห่างไกลสะดวกขึ้น ในบางพื้นที่มีการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานใหม่ๆ ได้เปลี่ยนพื้นที่เกษตรกรรมเป็นเขตชุมชนเมืองอย่างรวดเร็ว นอกจากนี้การกระจายตัวของแหล่งงานและแหล่งโอกาสทางธุรกิจในเขตชานเมือง ก็ยังส่งเสริมให้เกิดการขยายตัวของเมืองอย่างต่อเนื่องอย่างไรก็ตามก็ยังมีการขยายตัวของพื้นที่เมืองอีกแบบหนึ่งก็คือการขยายตัวของเมืองแบบ Desakota ซึ่งเป็นรูปแบบการขยายเมืองที่พบมากในภูมิภาคทางเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ โดยเฉพาะในประเทศที่มีเศรษฐกิจเกิดใหม่คำว่า Desakota มาจากภาษาอินโดนีเซีย เดซาหมายถึงหมู่บ้าน และโกตะหมายถึงเมือง สื่อถึงลักษณะการใช้พื้นที่แบบผสมผสาน ระหว่างเกษตรกรรมและชุมชนเมืองในลักษณะที่เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วตามถนนสายหลักและศูนย์กลางทางเศรษฐกิจ Desakota เนี่ยถูกเสนอครั้งแรกโดยเทอร์รี่ แม็กกีนะครับ ซึ่งเขาเป็นนักภูมิศาสตร์ชาวแคนาดา เป็นผู้ที่ให้ความสนใจในประเด็นนี้เนื่องจากต้องการอธิบายรูปแบบการพัฒนาที่มีความเฉพาะนะครับในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่ไม่สอดคล้องกับโมเดลในการพัฒนาแบบดั้งเดิมของทางฝั่งตะวันตก แม็กกีเขาได้สังเกตเห็นว่าในพื้นที่เหล่านี้มีการผสมผสานระหว่างกิจกรรมทางเศรษฐกิจในรูปแบบเมืองและชนบทอย่างเด่นชัดทั้งในแง่ของการใช้ที่ดินแรงงานโครงสร้างพื้นฐาน ซึ่งสะท้อนถึงพลวัตของการเปลี่ยนแปลงทางเศรษฐกิจและสังคมในภูมิภาคนี้ อันนี้เป็นตัวอย่างของการใช้พื้นที่แบบ Desakota ได้แก่พื้นที่ที่เป็นเป็นพื้นที่เกษตรกรรม แล้วเกิดเขตอุตสาหกรรมขนาดเล็กกระจายลงไปในพื้นที่ มีพื้นที่แบบพาณิชยกรรมบริเวณโดยรอบกรุงเทพมหานครที่มีทั้งทุ่งนาโรงงานและหมู่บ้าน มีการจัดสรรพื้นที่แบบไม่มีขอบเขตชัดเจนระหว่างพื้นที่เมืองและชนบทก่อให้เกิดความท้าทายในการวางแผนการพัฒนาเมืองและการบริหารจัดการโครงสร้างพื้นฐานเป็นอย่างมาก เกิดปัญหาจราจรติดขัด การขาดแคลนการให้บริการสาธารณะอย่างเพียงพอนะครับ มีความยากลำบากในการควบคุมการใช้ประโยชน์ที่ดินอย่างมีประสิทธิภาพ นอกจากนี้ยังส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม อย่างเช่น การลดลงของพื้นที่สีเขียว การเพิ่มขึ้นของมลภาวะทางอากาศ มีความยากในการบริหารจัดการโครงสร้างพื้นฐานอย่างมีประสิทธิภาพ การขยายตัวของเมืองก็ได้ส่งผลกระทบทางสิ่งแวดล้อมอย่างมาก การปล่อยก๊าซเรือนกระจกจากการใช้รถยนต์ส่วนบุคคล การใช้น้ำและพลังงานอย่างสิ้นเปลือง นอกจากนี้ยังก่อให้เกิดปัญหาการกัดเซาะของดินและการเพิ่มขึ้นของมลภาวะทางอากาศ ซึ่งสิ่งเหล่านี้ได้ส่งผลกระทบต่อคุณภาพชีวิตของประชาชนในระยะยาว การเพิ่มขึ้นของรถยนต์ส่วนบุคคล เนื่องจากการขยายตัวของพื้นที่เมือง ก็ส่งผลให้เกิดปัญหามลภาวะทางอากาศและฝุ่นละอองขนาดเล็ก หรือที่เรารู้จักกันในชื่อของ พี เอ็ม สองจุดห้า ซึ่งเป็นสาเหตุของโรคทางเดินหายใจและโรคหัวใจ นอกจากนี้นะครับ การขยายตัวของเมืองยังต้องพึ่งพารถยนต์ทำให้เกิดปัญหาจราจรติดขัด ส่งผลต่อสุขภาพจิตของประชาชน เนื่องจากความเครียดในการเดินทาง ปัญหาโรคอ้วนที่เกี่ยวข้องกับวิถีชีวิตที่ขาดการออกกำลังกาย ผลกระทบต่อโครงสร้างทางสังคมและก็สุขภาพของประชาชน การพัฒนาพื้นที่ที่แยกออกจากกันนะครับทำให้ความสัมพันธ์ของคนในชุมชนลดลง ส่งผลให้เกิดความโดดเดี่ยวทางสังคม ในด้านสุขภาพ การพึ่งพารถยนต์ส่วนบุคคลทำให้ขาดการออกกำลังกายนำไปสู่ปัญหาโรคอ้วน โรคหัวใจ และโรคเบาหวาน การวัดการขยายตัวของเมืองก็อาจจะทำได้หลายวิธี อย่างเช่น การใช้ดัชนีความหนาแน่นนะครับ ที่วัดจำนวนประชากรต่อพื้นที่ ซึ่งช่วยให้แสดงถึงความหนาแน่นของประชากรในเขตพื้นที่เมืองและชานเมือง การวิเคราะห์การใช้ที่ดินนะครับ ช่วยให้ระบุการเปลี่ยนแปลงของการใช้ประโยชน์ที่ดินได้นะครับ เช่นการเปลี่ยนจากพื้นที่ทางการเกษตรไปเป็นที่อยู่อาศัยหรือพื้นที่อุตสาหกรรม ยกตัวอย่างเช่นในพื้นที่ที่มีพื้นที่เกษตรกรรมดั้งเดิมได้ถูกพัฒนาเป็นโครงการบ้านจัดสรรแล้วก็โรงงานอุตสาหกรรมขนาดเล็กนะครับ การเปลี่ยนแปลงนี้สามารถประเมินได้ผ่านการเปรียบเทียบจากภาพถ่ายดาวเทียมของแต่ละช่วงเวลาต่างๆ การประเมินด้วยตัวชี้วัดทางด้านการขนส่งนะครับ เช่นระยะเวลาในการเดินทาง ความหนาแน่นของโครงข่ายถนน การเข้าถึงระบบขนส่งสาธารณะ สิ่งเหล่านี้สามารถสะท้อนถึงระดับการกระจายตัวของเมืองได้อย่างชัดเจนนะครับ นอกจากนี้การวิเคราะห์รูปแบบเชิงพื้นที่หรือ Spatial Pattern โดยใช้เทคโนโลยีสารสนเทศทางภูมิศาสตร์หรือ จี ไอ เอส เนี่ยก็สามารถวิเคราะห์ข้อมูลภาพถ่ายจากดาวเทียม เพื่อช่วยในการตรวจสอบการกระจายตัวของโครงสร้างพื้นฐาน หรือการกระจายตัวของพื้นที่เมืองนะครับ เพื่อทำการประเมินการกระจายตัวของพื้นที่ และยังจะช่วยทำให้เราสามารถเห็นถึงลักษณะของการขยายตัวของเมืองได้อย่างแม่นยำและครอบคลุมมากขึ้น ในการขยายตัวของเมืองก็เป็นหัวข้อที่มีการถกเถียงกันอย่างกว้างขวางนะครับ โดยเฉพาะบทบาทของประชาชนในการจัดการ การกระจายตัวของเมืองอย่างไร้ทิศทาง ถือเป็นสิ่งสำคัญในการกำหนดทิศทางในการพัฒนาเมืองอย่างยั่งยืน การมีส่วนร่วมของประชาชนก็สามารถเกิดขึ้นได้หลากหลายรูปแบบ เช่นการเข้าร่วมกระบวนการวางแผน การแสดงความคิดเห็นในเวทีสาธารณะ รวมถึงการสนับสนุนโครงการพัฒนาอย่างยั่งยืนในชุมชนของตนเอง สิ่งเหล่านี้ก็จะช่วยผลักดันให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในระดับนโยบายสาธารณะได้อย่างมีประสิทธิภาพ การตัดสินใจเชิงนโยบายที่เปิดโอกาสให้ประชาชนได้แสดงความคิดเห็นและมีส่วนร่วมในการออกแบบเมืองก็จะช่วยลดความขัดแย้งและสร้างความเป็นเจ้าของร่วม นอกจากนี้การมีส่วนร่วมของประชาชนยังช่วยในการติดตามผลและประเมินประสิทธิภาพของนโยบายการจัดการการขยายตัวของเมือง การขยายตัวของเมืองก็เป็นหัวข้อที่มีการถกเถียงกันอย่างกว้างขวาง โรเบิร์ต เบิร์กแมนก็ได้นำเสนอข้อโต้แย้งที่เขามีมุมมองเกี่ยวกับปรากฏการณ์ของ Urban Sprawl ไว้อย่างน่าสนใจว่าเขาเชื่อว่าการขยายตัวของเมืองไม่ใช่ปัญหาที่ต้องควบคุมอย่างเข้มงวด ผู้คนเลือกที่จะอาศัยอยู่ในเขตชานเมือง เพราะว่าเขาต้องการพื้นที่กว้างขวาง ความเป็นส่วนตัว และคุณภาพชีวิตที่ดีกว่า ซึ่งสะท้อนถึงเสรีภาพในการเลือกที่อยู่ของประชาชน ไม่ใช่การถูกบังคับโดยนโยบายหรือปัจจัยทางเศรษฐกิจ นอกจากนี้เขายังมองว่าการขยายตัวของเมืองไม่ใช่ปัญหาสิ่งแวดล้อมที่รุนแรง เนื่องจากเราสามารถออกแบบเมืองให้ยั่งยืนได้ โดยอาศัยเทคโนโลยีสมัยใหม่ที่สามารถช่วยลดผลกระทบจากสิ่งเหล่านี้ได้ อีกทั้งเบิร์กแมนชี้ให้เห็นว่าการขยายตัวของเมืองไม่ใช่ปรากฏการณ์ใหม่ แต่เป็นส่วนหนึ่งของวิวัฒนาการทางเศรษฐกิจและสังคมที่เห็นมาตั้งแต่อดีต และเขาก็ยังวิจารณ์นโยบายต่อต้าน sprawl เช่น Green Belt ที่อาจจะก่อให้เกิดผลกระทบเชิงลบมากกว่า เช่น เกิดการเพิ่มราคาของที่อยู่อาศัยในเมือง การจำกัดเสรีภาพในการเลือกที่อยู่ของประชาชน เห็นได้ว่าการขยายตัวของเมืองหรือ Urban Sprawl เนี่ยเป็นปรากฏการณ์ที่มีความซับซ้อนในหลากมิติ ทั้งในแง่ของสาเหตุและก็ผลกระทบและแนวทางในการจัดการ เพราะฉะนั้นเนี่ยการทำความเข้าใจเกี่ยวกับความหมาย ประวัติศาสตร์ ลักษณะ และผลกระทบที่เกิดขึ้นจากการขยายตัวของเมืองเนี่ยก็เป็นพื้นฐานสำคัญในการวางแผนเมืองอย่างยั่งยืน การบูรณาการแนวคิดการพัฒนาเมืองอย่างชาญฉลาด การใช้เครื่องมือที่ถูกต้องในการวัดผล รวมถึงการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน ก็จะช่วยสร้างเมืองที่น่าอยู่และยั่งยืนในอนาคต โดยเฉพาะอย่างยิ่งการนำเสนอข้อโต้แย้งของนักวิชาการที่มีความเห็นที่หลากหลาย ก็จะช่วยเปิดมุมมองใหม่ในการจัดการกับปรากฏการณ์เหล่านี้อย่างสร้างสรรค์